สวัสดีค่ะ มาไหว้พระขอพรที่วัดจันทาราม หรือ Wat Tha Sung ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลน้ำซึม อำเภอเมือง อุทัยธานีค่ะ วัดท่าซุง เดิมเป็นวัดที่สร้างในสมัยอยุธยา มีโบสถ์ขนาดเล็ก ภายในมีจิตรกรรมฝาผนัง ภาพพุทธประวัติ ฝีมือช่างพื้นบ้าน ที่สันนิษฐานว่าน่าจะเขียนขึ้นในภายหลัง รวมทั้งธรรมาสน์ที่หลวงพ่อใหญ่ผู้บูรณะวัดแห่งนี้ในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ ต่อมาได้รับการพัฒนาขึ้นมาก โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระเถระผู้มีชื่อเสียง สิ่งที่น่าสนใจภายในวัด ได้แก่วิหารแก้ว100 เมตร ถือเป็นจุดไฮไลท์สำคัญของนักท่องเที่ยว เป็นวิหารที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำ สร้างไว้ก่อนมรณภาพ รวมทั้งยังเป็นที่รักษาสังขารร่างของหลวงพ่อที่ไม่เน่าเปื่อยในโลงแก้ว กลายเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ให้ผู้ที่นับถือและศรัทธาได้มากราบไหว้ขอพรค่ะ ภายในจะพบกับเสาวิหารที่ประดับด้วยโมเสกสีขาว ระยิบระยับงดงามตระการตาค่ะ ด้านบนเพดานของวิหาร ประดับด้วยช่อไฟระย้าขนาดเล็กและขนาดใหญ่จำนวนกว่า 119 ช่อ และโมเสกสีขาวกระจกประดับทั่ววิหาร ทำให้เห็นภาพสะท้อนไปมาค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปจำลอง พระพุทธชินราช ซึ่งเป็นพระประธานในวิหารอีกด้วยค่ะ อีกจุดที่น่าสนใจคือปราสาททองคำค่ะ จากวิหารแก้วถึงปราสาททองคำมีรถให้บริการด้วยค่ะ คนละ 10 บาท ใครจะไปรถส่วนตัวก็ได้นะคะ ไม่ไกลค่ะ ปราสาททองคำสร้างเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่รัชกาลที่ 9 ในวโรกาสครองสิริราชสมบัติ เป็นปีที่ 50 เมื่อพ.ศ. 2539 ก่อสร้างด้วยอิฐฉาบปูนมี 3 ชั้น สีทองอร่าม สถาปัตยกรรมลายไทย มีความวิจิตรบรรจง ไม่แพ้วิหารแก้วค่ะ ภายในปราสาทประดิษฐานของสำคัญคือ ชั้นแรกเป็นพิพิธภัณฑ์ของส่วนตัวหลวงพ่อ ชั้น 2 และชั้น 3 เป็นสถานที่เก็บพระพุทธรูปที่ญาติโยมนำมาถวายค่ะ ซึ่งเราไม่ได้เข้าชมนะคะ เมื่อเยี่ยมชมปราสาททองคำ ไหว้พระขอพรเสร็จแล้ว เราก็จะกลับไปยังวิหารแก้วค่ะ นี่คือบริเวณด้านหน้าของปราสาททองคำค่ะ เกือบจะครบ 20 นาทีตามนัด เราก็ไปรอเพื่อขึ้นรถกลับค่ะ เรากำลังนั่งรถกลับค่ะ ชมบรรยากาศในวัดไปด้วยค่ะ นอกจากนี้ยังมีวิหารสมเด็จองค์ประถมแห่งวัดท่าซุง ซึ่งเรายังไม่ได้เข้าชมค่ะ ตั้งอยู่ใกล้วิหารแก้ว ด้านในตกแต่งคล้ายกับวิหารแก้ว เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหน้าตักกว้าง4 ศอก หล่อด้วยโลหะผสมทองคำ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จองค์ปฐมวัดท่าซุง นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่ศรัทธาสามารถเดินทางมาสักการะบูชาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลได้นะคะ ใกล้ถึงวิหารแก้วแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ